เซ็งว่ะคุณดู patch ที่แล้วเขาเล่นเซรีกับอาเฟกันแล้วผมเล่นสูตรลับไก่ที่ตอนนี้เล่นไก่ไม่ได้แล้ว
ก็ไปเล่นสูตรลับอาเฟ
<laughs> มันรับตรงไหน
เย้ <laughs> มันไม่มีคนเล่นไงเลยสูตรลับแต่น่าน่าสนใจว่ะมันไม่มีคนเล่นอาเฟแม่งก็คือน่า
อันนี้อะไรอ่ะสี่สิบค่าสี่สิบตัว
เอ่อเก็บ stack อืมเก็บ stack
เฮ้ยบอยหมาสองสิ่งนั้นเลยปะ
มันต้องมีอักเมน
ก็ใช่ไงก็หมาสองแล้วไงอ้าวซิลก็ไม่เจอดิควาย
<coughs> ออกอักเมนสองได้
อ้าผมเจออันโกงแล้วแพนโดล่า item <laughs> ต้องบอกยังไงอ่ะมีคู่หูคู่เนี้ย เอ้ยผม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 เล่นเวโก้เอ้ยเล่นไอ้นี่ให้ดูโยนอีกแล้ว
นี่แหละ
<laughs> Belveth ได้แพนโดล่าเบสมาไงไอ้แพนโดล่า
อ่ะพี่เอาทีเอฟมาเหรอ
item ไงเดี๋ยวผมเล่น Belveth ให้ดู
ก็ต้องวีเอโกก่อนปะเพราะว่า
เบล มีแล้วเวโก้ตัวเดียวอยู่เลย
Nakama.
Richman Shop ผู้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน จะเติมเกม LOL ก็ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ได้ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมผ่านเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้านะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot Steam GrabFood Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop ไม่เวทสามลาปิดอะเดี๋ยวพวกคุณดูงั้นผมจะไม่ผสมเฮียเลยนะผมรอแม่งเป็นธนูอย่างเดียวเฮ้ยหมาไงหมาจริงๆหมาก็ถือได้ปะแต่หมามันไม่ได้เพิ่มเรื่อยๆนี่หว่าเออ
เอ่อ damage ไม่มีนะ ใช่ใช่ damage ไม่มีนะ
เวโก้ข้อดีคือยิ่งแทงยิ่งเก่งยิ่งแทงยิ่งเก่งไปเรื่อยๆผมเอาแบบฮาๆเลยเดี๋ยวพวกคุณรอดู สามลาปิดอะคือของเวโก้อะมันยิ่งแทงยิ่งเก่งนะครับมันไม่ได้เหมือนวอลวิกนะเวโก้เขียนว่าสร้างความเสียหายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หน่วยแก่เป้าหมายปัจจุบันจากนั้นจะจบการจบการต่อสู้การโจมตีของเวโก้จะสร้างโบนัสความเสียหายเวท ยี่สิบ หน่วยแล้วก็สามารถซ้อนทับแบบ stack ทับกันได้ก็คือยิ่งตีตัวนั้นนะก็ยิ่งแรงขึ้นไปเรื่อยๆแรงขึ้นไปเรื่อยๆแรงขึ้นไปเรื่อยๆส่วนวอลวิกไม่มีอะไรเลย passive ก็คือ heal แล้วก็ active ก็คือ
แค่นั้นอะ
stun
active ลดความเสียหายเพิ่ม heal stun ไม่มี damage
เออแค่นั้นนะถ้าผมได้เวโก้สองดาวผมจะเล่นได้ได้ง่ายแล้วของไอเรียมันให้กี่อันนะเมื่อกี้พี่เจอแต่พี่ไม่ได้ได้
ฝากสี่ชิ้นปะ
ได้สามอันสามสาม
สี่สี่มันนับอันแรกที่เลือกมาด้วยกดครั้งแรกได้มาหนึ่งแล้วก็ต่ออ๋อผมนึกว่าอีกสามผมนึกว่าอีกสาม
ก็หนึ่งชิ้น แล้วก็อีกสองรอบถัดไปก็เป็นสามดิ สามเราจะไม่ฟาสเวลนะจะไปขึ้นห้าตอนก้อนหินปกติถ้าแบบไม่โยนใส่คีย์สักชิ้นดีไหมเอ่อถ้าไม่โยนผมมองว่าใส่บัตเตอร์ดีกว่าไม่ก็ไททันลาปิดลาปิดไททันได้เพราะว่าจังหวะที่มันเข้าไปนัวตอน Belveth ฟื้นขึ้นมามันมันต้องการความถึกนิดนึงบางทีแม่งตายต่อยังไงมีตัวแพงถือธนูด้วย ได้แล้วครับหนึ่ง rapid fire โอ้ผมไม่ได้เวโก้ว้าปล่อยอะต้องปล่อยไปเรื่อยนะครับอ้าวผมเอาเวลคอร์ดไปยืนหน้าทำเหี้ยอะไรวะสัตว์ไม่ได้ดูไอ้สัตว์อ๋อรุติไงรุติ ลองเซนนาแบบตาเมื่อกี้ไหมเซนนาแบบตาเมื่อกี้อ๋ออันอันแม่อันนั้นมันหม่งเวโก้เนี่ยเวโก้ด่านสองหกมึงมีตัวเดียวมึงจะหม่งเวโก้อีกเหรอบ้าบอหม่งไม่ได้พี่มาหนึ่ง lapis แหละเออรุติรุติ
อ๋อ อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้วว่ามันเงียบไปเหมือนมันมีคนพี่ไอคนแรกที่มันบอกว่าฟังที่กูจะพูดหน่อยอีกคนบอกไม่ฟัง
งอนเหรองอนเหรอ
มีคนบอกไม่มีคนบอกไม่ คอนเทนต์ได้
เยสี่บาทพี่ได้เจมา
คอนเทนต์ เจแหละเจแหละ
เจโฟดิเวโก้ไม่ส่งดาวเลยบอยใครสื่อเก่งๆอ่ะลาปิดอะ
ไม่มีแล้วไม่เห็นมีใครมี damage สักคน ตามิล่าอีกตัวอะ
<laughs> เก่งเหรอ
อย่างน้อยก็ยิงเจาะเกาะไปเรื่อยๆลดเกาะไปเรื่อยๆได้
อ๋อ อุ้ยเวลคอร์ดสองดาวของครับอันนี้ด่านอะไรนะอ๋อวิหารสี่สิบก็ได้ลูกแก้วเฮ้ยธนูธนูอ๋อพี่สองลาพิษไฟละสุ่มมาเป็นธนูสองอันง่ายนิดเดียว ยากจัดอย่างนี้
ง่ายนิดเดียวจริงที่เหลือยาก
ยากเดี๋ยวมันไม่มาสองอันนะเด็ก
ง่ายนิดเดียวจริงที่เหลือยาก
ธนูธนู
เนมสมิราใส่นอตสโลมีดาว
เคลไงเคล ลาปิดก็แต่ถ้าหนึ่งดาวตอนเวลหกก็ดีกว่าเวโก้ปะ
มั้ง
เออว่ะแล้วลาปิดจะทำให้คลื่นเคลไกลขึ้นปะก็ไม่ปะเออ
ผมว่าไม่ใช่เพราะเพราะเขียวแม่งตีตรงนี้มันยังไม่ถึงปลายสนามเลย
เออใช่เหมือนคลื่นมันเป็นเหมือนแบบ
ระยะของมันอะ
ไกลออกไปจากระยะโจมตีอ่ะเออ
ไอออกมาจากตัวแล้วก็แค่นั้นอะ
เนี่ยดูเวโก้ผม
ถ้าผมว่าเอโก้นี่แหละถึงแม้จะหนึ่งดาวมัน damage มันก็ยังดีกว่าป่ะมันเพิ่มเรื่อยๆอ่ะ
ใช่ไง
เออหมายถึงว่าถ้าพี่ไปเปลี่ยนเป็นเคียวผมก็ไม่ผมก็ไม่ได้ดิลองเราคิดถึงตัวสองบาทเด็
เข็ด
ที่สองบาทก็แม่งไม่เห็นมีใครเก่งสักคน
เข็ดไงไม่เก่งอ่ะ
เซตไหม เซตไหม
เซตอะไรเซตโจโจ้นะ
ไม่ใช่เซตเซตนินจาเด็
อ๋อเย้ late game คนดูแต่เหมือนเราต้อง take ปะเนี่ยใช่เหรอวะ
เออผมอยากลองเล่นวอลวิกแบบไม่มีอาร์เมน ดูว่ามันจะมันช่วยไหม
late game ไม่ได้วะ ที่ late game มันโยนปะเนี่ย
เนี่ยเกมแม่งแหลมเวล
คือเรา คือเราต้องใช้ Belveth อ่ะแต่ปัญหาคือเราขึ้นไปยังไง
เก็บตังค์เลยเก็บตังค์แล้วก็รีบขึ้นพอก้าวได้ก็ขึ้นไปเลย
ทุกทีก็แตก <laughs> ตอนนั้นเลย
ไม่แต่ไม่คือพี่ต้องมีของเอโซสักอันหนึ่งช่วยได้เยอะเลย
มันไม่มีไง
เออ
ไอโซมันจะลดไอ้นี่ใช่ไหม
คัตติ้งคอร์เนอร์
ลด ค่าใช้เออ
เออ
ใช้เขาเรียกว่าอะไรวะใช้เงินนะ
การอัพแม็กแม็กอัพสูงสุด
ไอ up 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 max เวล
ขายเยอะ
เราจะเจอ Belveth ใช่ไหมพี่ก็นี่ไงผมเลยเอา late game มาไงถ้าเลือดผมเยอะผมช่างแม่งเฮียกูตัดสินใจโยนแล้วขออีกหนึ่ง lapis เนี่ยเวโก้ไม่เดินแล้วเนี่ยคุณดูเวโก้ damage ดาวเดียวอะ <laughs> หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปดเยอะกว่าเวลคอร์ดสองดาวอีกเอ๊ะเออใช่ถูกแล้วโอเคได้แล้วสาม lapis ถึงเวลาของผมพวกเราละผมควรขึ้นเวลลง เจ โฟร์ ใช่ไหม ที่เหลือควรหาเอาแล้ววอยหายไปไหนอ๋อที่เหลือหาควรหาของแท้งนะครับเพราะว่าชื่อปื้มปกติ Belveth มันจะเล่นสองแบบเล่นเป็นแบบเอ่อ lapis ล้วนแล้วก็ธงลอยก็ได้เหมือนกันแต่ผมอยากหาของแท้งมากกว่าเล่นเหมือนลักอะแค่เปลี่ยนตัวละครแบบคือมึงก็จะดาวเดียวให้กูใครสาสาม lapis กี่คะแนนบอย
ใครสะใครสะใครสะไม่ยิงไกลอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
จะได้แดดอยู่กับที่ตลอดเวลา
มันไม่ได้แย่อยู่กับที่มันแดดหลบคนนะเด็
โอ้แพงก็แพงน้ำตาได้ผมจะได้ redemption เลยอ่าเอาตัวแทงมายื้ออุ้ยเวโก้ตัวที่สอง คาริต้าสาม lapis ไม่มีคะแนนให้พี่เลยเหรอ
แป๊บหนึ่ง
<laughs> ทำไรแปลสับอีกแล้วไง
เปล่าโลอยู่
เล่นอะไรไม่รู้อยู่จะตายเลยนี่หว่า
โอวิ อยากลองแบบไม่มีอยากลองแบบมีอักเมนดูว่ามันจะก็น็อตวอลวิชเชลเลนเจอร์แบบไม่มีอักเมนเกมนี้แม่งซิวซิวซิวไปเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่มี มันเอาออกมาเป็นชาติแล้วซิวๆอ่ะเป็นไหมเนี่ยบึม
<laughs> อ้าวเราไม่รู้ไงว่าเขาเอากลับมาเผา
ไม่มีซิวซิวโกซิวซิวพิษ ดูเวโก้เลยออกไปเยี่ยมตีลูกกระจวดนานเกินเลยดิลูกกระจวดมันถึกอะ เว้ยแพ้เลย
ผมไม่เห็นมีจักรนอสักตัว
เวโก้สองดาวผมชนะเนี่ยพูดแค่นั้นแหละ อู้เจโฟตัวที่สองเฉย
เฮ้ยอันอันนี้ไม่ใช่แล้วไอ้เชี่ยใครสาสองตัวเนี่ยตอนเวลหกเนี่ย
ลูกแก้วพี่ได้ตัวสามบาทกับตัวสองบาทมาลูกแก้วแปดสิบอะก็ไม่ต้องเล่นแล้วป่ะบอบิกอะ อ๋อเป็นแค่เทคนะเทคเทคชาเลนเจอร์เฉยเฮ้ยแต่พี่เวลหกเจโฟสองตัว
ใช่
เช่นเดียวกับเวโก้ <laughs> ความฮาคือเวโก้กูก็สองตัวเท่าเจโฟอ่ะนี่มันทำไมเวโก้เป็นของแบบนั้นเอ่อของจะไปจบที่ Belveth ครับ Belveth สาม rapid fire บอยโดนยังไงโล่ขาวพี่เด้งมารับเมื่อกี้เห็นปะ อันเท่าจิ๋มมดอะ <laughs> พี่เห็นโล่ขาว
รับอะไรรับอะไร
เห็นโล่ขาวเวโก้ปะ
มารับอะไร
รับเฮียอะไรก็ไม่รู้ไงรับอะไรเมื่อกี้
รับไปนี่มั้งใครสั่งไงเอาจะตายก็ต้องรับซะหน่อยดิ
เจโฟพี่อาจจะสองดาวหรือเปล่า
โดนครบแปดไม่ไม่โดนตีเอ้ยหรือพี่ตีครบแปดทีมันเลยรับ
ตีเขาแปดตีเขาแปดโล่อยู่สิบสองวิอะ
เชี่ยจังสี่ชาสี่
เชี่ยดุบว่ะพี่ดุบพี่ดุบใครพี่ดุบใคร
belveth
ไม่ไม่ดุบฟ้า
อ๋อ ดูไปก่อนไปเอามาเล่น
ใช่ยังไงก็ต้องทำเพราะสุดท้ายก็ไม่ได้เล่นตัวถูกๆอยู่ดี ยี่สภาพ เราถึงขั้นที่จะต้องดุบอย่างนี้แล้วเหรอไข่วายปะขึ้นเวลผมลง เจ โฟ ตัวนะ เก่งอะ เจ โฟ สองตัวของแท้งยังไม่ได้เลยอะเวลเจ็ดแล้วพี่บอยห้าสิบบาทในเวลเดียว Power Spike
เอาว่าสปายละอ่ะ
คนดูมันตลกไอ้สัตว์ สี่หนึ่งเวโก้สองดาวเหรอ
มันถึงจุดแรกจุด
Power Spike เหรอ
จุด power spike
เฮ้ยมันเก่งนะเว้ยดูดูไอ้เชี่ยหนาสไตล์ทีดิ เออนี่แหละจังหวะนี้แหละ คุยโดนลักชีพตาย
จังหวะนี้แหละแอะ
<laughs> ผมต้องซ้ายว่ะของเอสเรียวดีอะโลสองอันนี้ก่อนนี่ไงเวลอัพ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 ปะใช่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 เวลอัพ
ใช่ใช่ต้องเวลอัพ
เวลอัพครับ
เก่งเลย
เราไม่ทำอะไรเลยเวลอัพเราขึ้นเวลอย่างเดียวครับแล้วลง Shadow สี่ไปก่อนนี่ไงของแท้งดราก้อนขอมาทีนี้เราก้าวได้แล้วสบายสบายสบึมสบึมข้าวเหนียวเค็มคึมคนดูแล้วผม Shadow สี่ตรงนี้เก็บ เจ โฟ ไว้เอาไปแท้งตอน late game เยาวอยสามพี่ยังมี
เอ้ยกาเลนกูขอตัวหนึ่งเออเอาเอา
ไม่ให้ไม่ให้เออใครป๊อปปี้สามดาว
ไม่ต้องละ
power spike เดี๋ยวเราแปดปุ๊บใช่ป่ะแล้วเราก้าวได้เมื่อไหร่เราขึ้นเลยแล้วเราจะได้เงินกลับมาสี่สิบสี่บาทแล้วเราก็โลหา Belveth แล้วก็เปลี่ยนบอร์ดจบเกมก็เป็นบอร์ด value นั่นแหละแต่แค่ Belveth สาม rapid อุ้ยมีคนเอาไข่ทองมาเทลสามดาวด้วยไอหัวหัวสปอตอะ
ระยะโอสามดาวเลยนะ
เทลสามดาว
อ๋อ
หัวสปอตอะหัวสปอตหมายถึงหัวติดไฟอะหัวสปอตไลท์อะแชมเปี้ยนสปอตไลท์อะ
สปอตสปอตสปอตไอจุดสีดำขาวอ่ะอ้าว เอ้ยนางมาไม่ได้ดูหนังมาไม่มา
ผมว่า Shadow Shadow สองนั่นแหละ
เรียบ
ผมลงบัตชั่นเยอะๆแต่หน้าเวลแปดแล้วเวลแปดผมน่าจะเก้าตอนสี่อันเนี้ยหลังหลังวิดนตรีอันเนี้ยก็คือแปดแล้วก็ดูว่าขึ้นเก้าได้ไหมขึ้นเก้าได้ก็ขึ้นเลยใช้ late game ไม่เป็นประโยชน์ แล้วก็ต้องมานั่งลุ้นสี่สิบสี่บาทว่าจะเจอไหม Belveth สองดาวเนี่ย โอ้ยโอ้ยเขาตั้งบอร์ดกันหมดแล้วไอ้ที่มีแต่ไก่ไก่เต็มไปหมดกันบอย ไก่วิแวร์แล้วไข่เขาตายไปแล้ววะนะ
โจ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 
อ๋อ คน คนที่ตายมันเอานี่มาเฮ้ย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 ชนะเฉย จังหกว่ะ คนที่ตายมันเอาไอ้นั่นมาเจ็บสองเท่าเอ้ยเบลเว แค่บอยยา
ไอ้พวกแม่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 พี่เขาคุยกันได้ไง คือเรารู้เรื่องไงพี่ ก็ไม่ได้จะรู้เรื่องอะไรเลยดูรีโมทให้กันหนึ่งที
มาแล้วคนดู
พี่โดนใครตาสองดาวผมแล้ว
เมื่อไรพี่ได้โยนสมใจแล้วนี่คือ Best in Slot Belveth นะครับ
นี่ไง power spike ไง power spike ของพี่เอก
อันนี้ Power Spike นะครับเราจะได้เปลี่ยนตัวละครแล้วว่ะ พี่เป็นหอบเหรอ เอาว่า Power Spike ปุโบโบ โบ นี่ไงสี่สิบสี่บาทขึ้นได้โอเคผมขึ้นเลยเพราะว่าผมจะได้ตังค์คืนนี่ไง ต้องการตัวแทงเยอะๆนะนั่นแหละคาเซนเต้ คาเซนเต้ Belveth ว้าว Belveth สองดาวแต่ว่ารวมร่างไม่ทัน
เอาว่าเอาว่า
Power Spike ตีแล้วคนดู Belveth ตีไกลไปละไปดูแล้วดูวิญญาณ ตีตีดูดตีแล้วดูดตีแล้วดูดดูดูดู Belveth ตีตี จัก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 ตีดูดฮิวตีดูดฮิวลูปตีดูดฮิวดูดดูดลูปดูดนี่ดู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 น้องน้อง น้องๆดูไว้ Best in Slot Belveth น้องๆดูไว้ล็อกก่อนผมอยากซื้อเชน Belveth สองดาวไอ้สัส เป็นนา
Volunteers to charge blindly into a storm of souls?
แต่นี่
ที่ต้องได้แปลงสาย challenge อีกอันหนึ่งอ่ะผมจะเล่นแค่เวลเจ็ดก็พอ
พี่บาสชั้นสี่ด้วยโคตรตึงกันนึงอ่ะ
เอ๊ะมันนี่รอบสองกูมาอย่างวะเนี่ยลืมไปเลยเนี่ย หนึ่งสองเอ้ยหลังรอบนี้โอเคโอเค
สองดาวแล้วครับโดนไม่ตีเซลนี้ก่อน จิ้ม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  ปุ๊บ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 เซลนี้ตายดูด เข้าสู่ร่างจริง ดูด ดูดหมาหมาหมา เยี่ยโคตรแรง
มันติ๊กหายใส่ใครอ่ะ
เอ้าปลดล็อกอะไรผมเอ้าผมไม่ได้เอาออกเหรอควายไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าคาเซนเต้สองเอ่อขายของอันนี้ให้คาเซนเต้นะครับของมอไคนั่นแหละแล้วก็เล่นบาร์ชั่นสี่นั่นแหละพลังว่ะแคทบอย
พลังอะไรพลังอะไร
พลังสามลาปิด
พลังขึ้นเต่าคาเม ฮา
คือสามลาปิดไฟ เฮ้ยสัตว์ธนูโอเค คู่คาเซนเต้สองดาว คาเซนเต้สองดาวผมสลับของ
I will restore their lord's greatness.
โอเค เอ่อเดี๋ยวรอที่เหลือเป็นของไอ้นี่แทนนะ ชื่ออะไรนะ ขวาสุดกูอะชื่อเฮียอะไรวะ
เบกาเบโดนละพี่โดนละ
ไม่ทำธงหรอ ไม่ทำมึงจะมาธงทึงอะไรอีกแหละแต่คนดู มีธงทั้งนั้นน่ะ มันตีเร็วเท่าไหร่อะ Belveth อะสองจุดสองห้ามึงจะจะตีเร็วไปไหนอีกอะ อีพวกโง่นี่ชีวิตติดธงไอ้สัตว์เฮ้ยอันนี้คุณสู้ได้ พี่เจอตีแคทบอยอะ ยี่ถึกจังไอ้แค่หมาโอเคตายละ Belveth ใครสาหนีไม่ได้แล้วลูกมีแน่ ใครสาไม่สามารถหนี Belveth ได้ Belveth ตัวนี้มัน strong
ตามนู้ตามเนื้อเรื่องไง
ทำไมครับ
แล้วก็แค่สาสู้เวทไม่ได้
Any volunteers to charge?
ว้าว strongest man strong strong บาชั่น Belveth ครับ lady gentleman ไป
เฮ้ยมีคนมีบาลอนยิบหายแล้ว โอวีโซโล่บาลอนโชว์หน่อยน้อง
ดูด ผมฆ่าได้แล้วผมดู stat เวลาเบลเวตทิมทิมพื้นรัวๆครับ
โอ้โหโซโล่โซโล่บาลอนที่อะไรสัตว์โดนกัดไปครึ่งหลอด
เอ่อเดี๋ยวผมให้สาระก่อนทำไมต้องเป็นสาม lapis ใช่ไหมครับ เวลา Belveth ทิมพื้นรัวๆมันโดนทุกตัวที่ที่อยู่ในระยะโจมตี Belveth นะ นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องเป็นสาม
โอ้ ย
rapid fire เชี่ยเคลก็ไม่ไหวกู
มันไม่ได้โดนทุกตัวนะมันโดนแค่ตัวที่เลือดน้อยสุด
เออเออนั่นแหละนั่นแหละไอ้เซนนาอะไรชิ้นหนึ่งวะจอเกาะได้
ที่มีคนมีบาลอนแล้วพี่
ตีแม่งเลยโป๊ะ
ไอไอที่หนึ่ง
ไม่ได้เดี๋ยวพี่ฆ่าบารอนมันเอง เพราะพี่คือเบลที่ชื่อว่าเวท
โอเค เบลเซบับ
พี่ชื่อเบลที่ชื่อว่าเวทเจโฟผมไม่สองดาวคิวผมมาเจอไอแคทบอย
คาริเต้สอง คาริเต้สองดาว
TFT เวียดนาม บอยโดน จิ้ม
เอ้ยเตะเตะเตะมันออกไปได้ปะแล้วผมอยากรู้ว่าผมได้ดาบปะมันมันให้ดาบเพื่อนปะ
คืออะไร
ไอถึงไอเฮียไอเฮียนั่นอะไอเฮียที่โดนเตะเออเอาดาบให้เพื่อนปะ
เอทอกเหรอ เนี่ยเตะละปิ้ว
ไหนดาบอะ
อยู่ที่วอร์วิกปะมองไม่ออกครับ
ไม่เห็นไม่เห็นมีวงไม่เห็นมีวงไงนี่เลย
เ เบลเวตเลเซอร์
ไม่มีไม่มีจริง
ตูม
นี่มันโดนเตะไม่หายไปเลยเว้ย
<laughs> top four น้อง
โอเคแสดงว่าอันนี้พูฟได้จริงว่าที่แม่งโดนเตะมันไม่ให้อาวุธด้วยเฮียกระจอกเลย
เบลเวต Belveth ผมแย่งมันมันเล่นไอ้นั่นอยู่
อบอย
เออ
มันจะสองดาวมันเวลกามันก็เจอแต่ก็หยิบไปก่อน
top four น้องๆคนดูครับโยนเท่ากับ Belveth หกตัว เฮ้ยผมอยากขึ้นเบลแล้วผมอยากลง Belveth อีกตัวนึง ไม่ไม่ไม่เราเราทำงี้นี่ไอ้ทองออกที่ทองไม่มีประโยชน์เลยสัตว์ Lady and Gentleman ครับ fucking god damage แล้วเราเราก็รออันนี้เป็นไอ้นี่เหรอ เราเป็น rapid fire กันหนึ่งเหรอแคทบอย
นะ
ไอเทมด้านข้างที่ หมา ผมมีสอง Belveth ไม่ว่าพวกคุณจะทำอย่างไร แล้วผมมีสอง Belveth ชื่อคลิปมาแล้ว Best in Slot Belveth เหี้ยผมขายฝันให้น้องๆเอาไปเลยฝันชุดใหญ่ เอาไปเลยฝันชุดใหญ่ๆน้องๆน้องๆรับฝันนี้ไป เดือนสองดาว น้องๆรับนะ go หารับพินให้อีกตัวเนี่ยผมหาอยู่เรารอได้แล้วยังชนะอยู่ อย่าบัตรชั้นสี่คาเทนเต้แม่งสตองจัด อุ้ยมันโดนมันต้านซีซีอะเด็ ฝั่งโน้นอะเตะไม่ออกเลย Belveth จิ้มพื้น จิ้ม จิ้ม จิ้มดูด หนีไปไหนเราอะไปไหนจิ้มไปไหนเราไปไหน
นี่นี่ เนี่ยเนี่ยมันคือข้อดีเว้ยคือเมื่อกี้ Belveth อ่ะมันดูดจากหน้าสุดไปหลังสุดแต่มันยังตีได้มันคือข้อดี
ที่ผมว่าผมต้องซื้อ
งั้นไม่ต้องเสียเวลาเดินไปตีไง
ผมต้องซื้อไคซาดักแหละไอสัตว์ไม่งั้นกูโดนเนี่ยมันโลหะไคซาอยู่ไอตีเนี้ยไม่งั้นผมแพ้อีก
ขายถอกทิ้งขายถอกทิ้งให้หมด
ไม่ขายทำไมอะ
ก็ซื้อไข่ซาดัก
ไม่พี่อยากขึ้นเวลถ้าไอถอกสองดาวพี่จะลงไง
อ๋อคือว่าซื้อไข่ซาดักเอาวิอ๋อเวลสิบได้เวลอัพ
พี่ไม่มีอะไรทำ อืมเยโอก็จะสามเหรอยาโอสามผมน่าจะสู้ไหวนะไอไคซาสามมาสู้ไม่ไหวอะเด็ เราก็แค่ Belveth สามดาวปะ
จริงแต่ไม่ได้ไม่ได้ที่หนึ่งมัน
ไม่ได้ที่นั่นมีสองตัว
เออที่หนึ่งมันมีสองตัว
อืมไอตอนแจ็ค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 ติด Statikk Shiv ปะแคทบอย
เออเหมือนจะติดปะเพราะว่ามันบอกว่าการมันบอกว่าทีสิบหกครั้งอะต้องติดดิต้องติดแหละ
ติดแหละที่แปลว่า
ติดแหละที่แปลว่าถ้าการเลนติดและไอ้เฮียนี่ไม่ติดก็กากเกิน
เดี๋ยวจะเอางานกันสองดาว
อันนี้พูดจริง ก็ใส่ออนสองดาวพี่ก็ไม่ไม่ซื้อไอ้ถอกแล้วปะ
เออ บารอนชอ ผมต้องฆ่า Belveth คนนี้ผมถึงจะทำ Belveth สามดาวได้อะ
แต่วินเลือร์มันห้าสามนะ
<laughs> ไอ้นี่มันอะไรจะสามเนี่ย โอเคไม่มี อืมถ้าไซออนก็ต้องเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมโลกัน ขอห้าบาทอีกตัวหนึ่งดิ
Any volunteers to charge blindly into a storm of souls?
อ่าบัตชั่นมันไม่สี่อ่ะอันนี้ก็ได้อ่ะ บัตชั่นสี่ค่อนข้างดิฟนะครับ กล้ามเนื้อไอ้ตัด เขาบอกติดแค่บอยคุณซูยังติดเลย
เออก็ต้องติดอย่างที่ผมบอกอะว่าถ้าการเลนติดและไอ้ที่นี่ไม่ติดก็กากเกิน
เฮ้ยแล้วตอนมันฆ่าได้ใครเป็นคนดูดอ่ะไอ้ ไมเวทมันมีสองตัวใครเป็นคน
เหมือนผัดกันดูเหมือนเหมือนคนที่คนเหมือนผัดใครดูดก่อนคนนั้นได้คนนั้นได้เลือด
ใครรัดคนนั้นอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่ามันเป็นศพทิ้งไว้อะใครที่ดูดอะมันจะได้มันเหมือน
อ๋อ
มันไม่เชิงผัดกันอะมันเหมือนแบบไม่รู้ว่าแม่งใครจะดูดแค่นั้นแหละ
เราเหลือวอยสบายผมพูดแค่นี้วอยอะวอยอะไรมาไหวผม
แม่งน่าเศร้ามากเลยแม่งโลหะ Belveth ไม่เจอสองดาว
<laughs> วอยเอาอะไรมาไหวผมผมพูดแค่นี้ไอผมรอขึ้นเวลแล้วนะขึ้นเวลลงเซจูนี่สี่สิบบาทอ่ะเขาเล่นกับเราได้ยาวๆอ่ะ <laughs> พี่ชายเขาเล่นกับเราได้ยาวๆแถมใครสาเขาไม่ไกลด้วย
ไม่ใกล้อะไรนะเหลือมีสองตัว เดี๋ยวก็คือมันสองดาวได้มั้งขาดตัวหนึ่งปะ
ฮะมันมีสามตัวใครสา
อ๋อไม่ใช่ไคซ่าไอ้ถึงไอ้ Belveth เด Belveth ให้มันสองดาวอะ
ไม่นับ Belveth ดิหมายถึงใครสาไปคุณดูคุณดูพลังแห่งสาม rapid fire เอื้อ เอื้อ เอื้อไอ้เชี่ยแม่งหลุดโดดหลุมรัวๆเลยเฮ้ย โดดหลุม regen เลือด โดดหลุมมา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  <laughs> พี่ชายไม่มีภาพนะพี่ชายพี่ชายจ๋าอุ้ย Belveth
ต้อง
คิดว่ากูให้มึงปะล่ะคิดว่ากูให้มึงปะล่ะกูไม่ให้ เรื่องอะไรกูจะให้มึง
นี่เซิร์ฟอะไรนี่เซิร์ฟอะไร
นี่ใช่นี่เซิร์ฟอะไรกูไม่ให้มึงอ่า Belveth หมด pool แล้วปะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอ้ยสิบมีสิบตัวปะ
หมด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  อ๋อเหรอ
มีสิบมีสิบตัวมีสิบตัวมีสิบตัว
แล้ว ตัวหนึ่งเดี๋ยว
มีสิบตัวเรื่องอะไรที่กูจะให้มึง
เทียบเป็น เทียบเป็นผมทำใจขาย Belveth ทิ้งแล้วไอ้เหี้ยแบบโอ้เวยกดยอมแม่ง
เอ้ยสี่สิบบาทโอเคผมขึ้นเวลได้แล้วและนี่คือพลังแห่งเลเวลสิบครับ Lady Gentleman ถือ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  โอ้ย มันมันน่ะน้องน้อง น้องน้อง เลสกึม Best in Slot Belveth ครับ ปับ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 ยี่ถ้าเขาไม่มีแย่ง Belveth ผมผมทำ Belveth สามดาวได้นะ ขาย Belveth ให้หน่อยเดี๋ยวเพื่อน เพื่อนขาย Belveth ให้หน่อยได้ปะขอสามดาวขึ้นหน้าปกโอ้ยเยี่ยแม่งตายแล้ว จีจี วู้ ไอ้บอยขำอะไร ก็บอกนะพี่ไม่ไม่เวโก้เชียอะไรนะดุฟฟ้าไปพี่ไม่สไปนะครับ
เออดูดู
โคตรเก่งไอ้เหี้ยโคตรเก่งชื่อคลิปว่า Best in Slot อะไรนะ
ดูฟ้า ดูฟ้าวีเอโก
<laughs> ตัวนั้นเหรอตัวนั้นที่เราฝากไว้เหรอ คุณโดนผมขายขั้นสุดอยากเล่นก็ไปเล่นกันเองนะ <laughs> อันนี้ตลกว่ะเล่นปกติแต้มลดโยนและแต้มขึ้น โคตรเก่งอ่ะผมพูดเลย
今でも青が澄んでいる。今でも青は澄んでいる。